ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วง Great Insight by Listed Executive นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับ Young Listed Executive ซึ่งต้องบอกว่าเป็น ซี อี โอ ที่อายุน้อยที่สุดในตลาดบ้านเราตอนนี้
ใช่ต้องบอกว่าซี
ซี อีโอนะ ซี อีโออ่าซี
อี โอ เลยนะ ซี อีโอนะครับอายุก็คือไม่เกิน
อี โออ่า
สามสิบแต่ครอบครองอาณาจักรธุรกิจระดับพันล้าน
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะพี่เป๊กวันนี้เราอยู่กับคุณเกตณัฐนัยอนันตรพรนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนนั่นเองคุณเกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยติดตามคุณเกตมาตั้งแต่เข้ามาในตลาดใหม่ๆนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเข้ามาอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ นะ แล้วก็ตามคุณพ่อช่วยงานคุณพ่ออย่างขยันขันแข็งเลย
ใช่
จนทุกวันนี้เนี่ยผ่านไปประมาณ สองสาม ปีเองเนาะ
สามปีครับ
สามปี
อืม
ขึ้นมาเป็นผู้บริหารเองแล้วนะคะ
ครับ
แอบถามก่อนคำถามแรกเลยกดดันไหมคะช่วงนี้
กดดันมากนะครับแล้วจริงๆรายการแรกๆที่เคยมาออกเนี่ยก็เป็นที่นี่แหละนะครับ
อืม เออ
แล้วก็จริงๆเขามีคำคำหนึ่งที่เราได้กลับไปก็คือคุณพ่อบอกว่าอภิชาติบุตรนะครับคำ
<laughs> ใช่ อืม อืม
อืม
นี้ก็เป็นคำที่เป็นกดดัน pressure เราแล้วก็
อืมอืม
อืม
ทำให้เราพยายามผลักดันตัวเองมาตลอด
อืม อืม อืม
อืมอุ๊ยแต่จริงๆถือว่าเป็นคำชมนะ
เอ
สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานบอกนี่คุณเป็นลูกที่ดีไง
อ ใช่ถูกต้องเลย
นะครับ
เดี๋ยวต้องย้อนนิดนึงเพราะว่าเราเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังกันไปแล้วค่ะคุณเกตว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วเนี่ย Interlink เนี่ยกับคุณเกตเนี่ยเกิดพร้อมกัน
ใช่
ใช่ไหมคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
ใช่
ซึ่งเป็นปีที่คุณเกตเกิด
ใช่ จริงๆแล้วคือบริษัทเนี้ยก็เกิดมาพร้อมผมเลยนะครับ
ค่ะ
คือจุดเริ่มต้นแล้วคุณพ่อเองเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
อืม
นะครับ ก็ทำอยู่ Big and Go
อืม
อืม
คุณแม่เนี่ยทำเป็นพนักงานบัญชีอยู่
ครับ
ค่ะ
ที โอ เอ นะครับ
อ่า
สองคนก็พอมีครอบครัวนะครับ ก็ตั้ง ตั้งใจว่าจะมาสร้างธุรกิจ แล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลลูกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปีที่ผมเกิดเนี่ยเป็นปีที่เขาสร้างบริษัทขึ้นมา
อืม
ชื่อว่า Inter- International หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
อืม
นะครับก็จะเป็นออฟฟิศอยู่แถวแถวบ้าน
อืม
ครับ
นะครับพนักงานเริ่มต้น
ค่ะ
สิบเอ็ด คน
อา
โอ
นะครับก็
เออ
้
สมัยเด็กๆเนี่ยก็จะอยู่ใต้โต๊ะคุณแม่เป็นหลัก
ครับ
เออๆๆ
นะครับเวลาทำงาน เวลา เอ่อ คุณแม่ทำงานเนี่ย เราเอาเราไปออฟฟิศ เราก็จะ
ค่ะ
อืม
มุดอยู่ เพราะว่านโยบายบริษัทเนี่ยไม่ให้มี
เอาลูกไป
อืม
ลูกมาอยู่ใน
ด้วย
อ
บริษัท
อ๋
นะครับเราก็
ืม
อ
ต้องไปแอบอยู่ใต้โต๊ะ อันนี้ก็เป็นไม่เพื่อไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับพนักงาน
อาๆ
อ๋
นะครับ เพราะฉะนั้น
เออๆๆๆ
อ
ผมก็จะซึมซับหรือว่าถูกเลี้ยงดูมาใน environment ที่เป็นออฟฟิศทั้งหมด
อา
ครับอ๋อเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนตั้งแต่หนึ่งขวบ
อา
อ่า
เขาอยู่ในออฟฟิศ
<laughs> ตั้งแต่ลืมตาดูโลก
ตั้งแต่ลืมตาดูโลกเลยจริงๆแล้วธุรกิจแรกของของ iLink ย้อนไปสามสิบปีที่แล้วทำอะไรอยู่ครับตอนพนักงาน
นะ อืมๆ
คือจริงๆวันนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการขายแผ่นดิส
สิบเอ็ดคน แผ่นดิส
ดิสเกตแผ่นสี่เหลี่ยมที่เราใช้กัน
อ๋อสี
อ๋อ
นะครับใน
ดำๆ
ที่มันมี
อดีตสี
เมื่อก่อน
ฟิล์มฟิล์ม
ดำๆ
นะนะ
ข้างล่างอะนะเออ
ใช่ แล้วที่มันมันเสียเราก็ต้องไปหมุนข้างหลังไป
เออเออ
อ่าครับครับ
จะล็อกเราก็ต้องไปกด
มีเป่า
เออ
อะไรเงี้ย
ลมอะไรนะเมื่อ
เออ
อ่าใช่ใช่อันนั้นเราเริ่มจากธุรกิจของการขายแผ่นดิส
ก่อน อ๋
ค่ะ
แล้วก็ขายหมึกพิมพ์หมึกพิมพ์
อ ครับ
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยมันแพงเราก็ซื้อมาขายไป
เออ อ่
ครับ
นะครับแต่ว่าพอทำมาถึงจุดหนึ่งคู่แข่งก็เริ่มเยอะ
า
อืม
บริษัทในเมืองไทยก็เริ่มทำของตัวเอง
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทางคุณพ่อเองก็มีการ develop ธุรกิจของเราเปลี่ยน
อืม อืมอืม
นะครับหาอะไรที่มัน modern ทันสมัยมากขึ้นซึ่ง
อืม
ณวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ทันสมัยก็คือสายแลนนะครับเราก็เป็นคนแรกที่เอาสายแลนเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่ประมาณปีสามสี่
อืมอืม
ผมสี่ขวบ
อ๋อสี่ขวบ
เออเออตอนนั้นรู้เรื่องยังถามจริง
จริงเอ่อสี่ขวบยังไม่รู้เรื่องแต่มารู้ชัดจริงๆเนี่ยประมาณตอนเราอยู่ม สี่
อ่
อืม
นะ
า
อืม
ครับม สี่เนี่ยผมย้ายไปอยู่เตรียมอุดม
ค่ะ
ครับ
นะครับม สี่เป็นปีเอ่อที่บริษัทเราเข้ามา listed
อ
ในตลาดหลักทรัพย์
อืม
ืม
นะครับก็ย้อนไปจากเนี้ยประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาด
นะครับอัน
เอ็ม เอ ไอ
ใช่ครับมาจดใน เอ็ม เอ ไอ คือจุดประสงค์เราก็เริ่มรู้แล้วว่า
ค่ะ
filing เป็นยังไง
อืม
ยื่นไปเอ่อทำไปเพื่ออะไรหรือว่าจะต้องพัฒนาธุรกิจหรือเติบโตธุรกิจยังไงเราเริ่มซึมซับแล้ว
ค่ะ
นี่คือเด็กเด็กมสี่นะ
คือแสดงว่าคุณพ่อ ถูกคือคุณพ่อเนี่ยปูทางมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะนะ
เออ
คือเขาวางแผนเอาไว้ว่าเออวันหนึ่งเขาต้องส่งไม้ต่อให้กับรุ่นสอง
คะเขาตั้งใจเลย เดี๋ยวก่อนถามคุณเกตก่อนตอนเด็กๆเรียนเก่งไหมคะ
ผมผมเป็นทั้งทั้งชีวิตเนี่ยผมไม่ใช่คนเรียนเก่งแต่ผม
อืม อ่า
อืม
เป็นคนเอาตัวรอดนะครับคือถ้าดูตั้งแต่เอ่อสอบเข้าเตรียมอุดมเนี่ยเขารับทั้งหมดเจ็ดร้อยคน
อ่า
อืม
อ่า
นะครับสำรองเจ็ดสิบคนผมได้ที่เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
อ๋อ
โอ้โห
ก็ก็คือเฉียด
แต่ก็ติดอ่ะ
ติ่ง
ใช่
อ่า
ติ่งมาตลอดเลยนะ
ติ่งตลอดนะครับเข้าวิศวะก็คล้ายๆกันนะครับ
<laughs> อ่า
อ่าอ่า
ไปเรียนต่างประเทศตอนเอ่อเรียนปริญญาโทเองก็เหมือนกัน
ค่ะ
เขาต้องการเอ่อ โทเฟิล ที่หนึ่งร้อยผมได้
ครับ
อืม
ร้อยหนึ่งนะครับก็ติด
อ่า
<laughs> เออ
นะครับก็สุดท้ายก็เราก็จะเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่คนเรียนเก่ง
เออ
อืม
อืม
แต่เป็นคนเอาตัวรอด
ตอนนั้นเราอย่างที่บอกว่าพอม สี่เริ่มรู้เรื่องแล้วว่าเฮ้ยเรามีบริษัทธุรกิจที่เป็นบริษัท
ครับ
อืม
จดทะเบียนนะเขามีการ filing การผ่านขั้นตอนเราเริ่มเห็น process นั้นมาแล้ว
เห็นเห็นทั้งหมดเลยครับ
นะคะ
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างแล้วเราเห็นภาพตัวเราเองกับการพาธุรกิจในวันนั้นน่ะที่เรายังไม่ค่อยได้แบบเข้าไปพัฒนาแบบจริงจังมากนักเนี่ยเราวาดฝันณวินาทีนั้นไว้ยังไงบ้าง
คือจริงๆณวันนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาจับเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราเล็กหรือเราใหญ่
อืม อืม
นะครับก็ก็อาจจะยังเฉยๆแต่ว่าเราก็เห็นบริษัทอย่างปตท.เห็นอย่างอะไรพวกนี้ที่เขาประสบความสำเร็จพอเราพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งเข้ามหาลัยไปเรียนวิศวะจุฬาเนี่ยเราจะได้ยินเขาสั่งสั่งสอนหรือสั่งสมกันมาว่าเนี่ยผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากวิศวะจุฬา
อืม อ่
ในภาพใหญ่ๆอย่างปตท.
อืม อ่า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 
า
อย่างไรเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
อ่าปตท
เราก็วิศวะ
อ่
ปูนอะไรอย่างเงี้
จุฬา
า
เราเราก็ต้องเราก็
ยอ่า
เราก็ต้องได้นะ
ต้องได้เหมือนเขา
อ่าอ่า
อ่า
ประกอบกับจุดเริ่มต้นของเขากับเราก็ไม่เหมือนกันวันนี้เราอาจจะไปได้เร็วกว่าเขา
อืม อืมอืม
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่เราก็เริ่มรู้สึก
อืม
ตั้งแต่สมัยเราเรียนนะครับแต่จริงๆคือผมบอกว่าไอ้การแนวทางการทำธุรกิจหรือการให้เราเป็นคนกระหายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมาจากการเลี้ยงดูของพ่อ
อืม อืม
อืม
แม่
อืม
อืม
นะครับจริงๆถ้าฟังดูเหมือน
อืม
ชีวิตผมเนี่ยผมว่าโชคร้าย
เออ
อืม
นะครับการเป็นลูกชายคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนดูดี
เออ
อืม
แต่สิ่งที่ผมได้รับการสอนจากพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ได้ treat ลูกชายคนเดียวให้ให้เป็นพรีเมียม
อืม
เออเออ
อืม
นะครับหมายความว่าตอนผมอยู่ม หนึ่งม สองเนี่ยผมต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านเองในขณะที่พี่เนี่ยมี
อืม
S-Class มาจอดรับ
เออ
แล้วเราเองตัวเล็ก
เออ
อา
นะครับการที่จะให้เราไปนั่งรถสองแถวเนี่ยชิดในเนี่ยเราโหนไม่ถึง
เออ
ถึงไม่ถึง
เราโหนไม่ถึงแล้วเราก็เป็นคนไม่กล้าพูด
อา
เออ
พอเราไม่กล้าพูดชิดในพอถึงบ้านเราเราก็ไม่กล้าจะแทรกออกมาหรือจะลง
เออ
อืม
นะครับเราก็เลยเปลี่ยนวิธีเราก็เลยเปลี่ยนวิธีในการเอ่อเข้าบ้านใหม่ก็คือ
ครับ
เราลงตรงที่รถเมล์นั่นแหละแล้วเราก็เดินเข้าบ้านเลย
อืม อ
นะครับเพราะฉะนั้นืทุกๆวันเนี่ยผมจะเดินเข้าบ้านประมาณสองโล
ม
โ
โอ้โฮ
นะครับถ้านึกภาพเนี่ยรามอินทราเนี่ยผมจะเดินผ่านเสถียรธรรมสถาน
ห
อืม
เออ
เข้าไปหมู่บ้านผมอยู่หมู่บ้านชัยพฤกษ์อยู่ซอยสี่สิบสองนะครับผมจะเดินทั้งหมดสี่สิบสองซอยอันนี้
อืม
โห
มันก็สอนให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องมีการ set goal
อื
goal
เออ
ม
ผมผมอยากถึงบ้านห้าโมงครึ่ง
อา
อา
นะครับผมก็บอกว่าถ้าผมเดินเนี่ยมันไม่ถึงบ้านเพราะฉะนั้นผมเรียกไอ้เนินกระดกเนี่ยไอ้เนินลดความเร็วเนี่ยว่ากึกกักผมก็ตั้ง
อา
goal กับตัวเองว่าเนี่ยทุกๆหนึ่งกึกกักผมจะเดินและอีกกึกกักหนึ่งผมจะวิ่ง
อา อา อา
เดินสลับวิ่งเดินสลับวิ่งคือเหนื่อยแล้วก็พัก
เออ
ครับ
แล้วก็อย่างเงี้ย
เออเออเออ
ครับ
มันก็จะเป็นการ
เออเออ
set goal ให้เราเองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่สอนโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว
เออ
อ๋
นะครับวันหนึ่งพอเรามาทำ
เออ
อ
ธุรกิจเนี่ยเราเอาพวกนี้มาใช้หมดเลย
อ
ก็ยังใช้ตัวกุกืกักในในธุรกิจเหมือน
มเออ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 
ใช้เพราะว่า
กันใช่ไหมครับคือเรา set goal เป็น milestone ไว้
ใช่เพราะว่ามันต้องมีเร็วมันต้องมีช้า
เออ
อืมอืม
มันต้องมีเร่งมันต้องมีผ่อนใช่
มันต้องมีจังหวะ
ผ่อนหนักผ่อนเบาใน
อืม
ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ย
การทำธุรกิจเหมือนกันใช่ไหมครับ
การเรียนรู้การสอนเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ตั้งแต่วัยเด็กแต่ว่า
อืม อืม
อืม
ณวันนั้นเรายังไม่รู้
อืมอืม
นะครับพอถึงจุดหนึ่งเราก็จะเริ่มค่อยๆอ๋อขึ้น
อืม
อา
มา
แล้วก็แล้วก็พอพอฟังแบบนี้เหมือนว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้เนี่ย
ไม่นะ ค่ะ
ไม่ได้จำกัดแค่ในห้องเรียน
ใช่ถูก
นะครับเพราะว่าอะเราก็ได้ทราบกันแล้วว่าอย่างเวลากลับบ้าน
อืม
set milestone ไว้อะไรอย่างงี้เนาะ
อืมอืมอืมอ่ะทีนี้ถามคุณเกตต่อว่าพอเรียนเข้ามหาลัยอยู่วิศวะจุฬาเริ่มตั้งเป้าแล้วว่าเฮ้ยคนอื่นเขาประสบความสำเร็จเราก็ต้องทำให้ได้บ้างนะคะจบออกมาปุ๊บเข้ามาทำงานเลยหรือว่าไปเรียนก่อนคะ
ใช่ ใช่ คือจริงๆคุณพ่อผมเนี่ยเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งคือต้นแบบในการตั้งโกนะ
อืม
ค่ะ
ครับคือแกตั้งโกเลยว่าแกจะมีลูกสี่คน
อืม
อืม
นะครับลูกคนที่หนึ่งจะต้องเป็นหมอ
อืมอืม
อ
อ่า
นะคนที่สองต้องเรียนวิศวะคน
า
อ่า
อืม
ที่สามต้องเป็นบัญชีคนที่สี่ต้องเรียนนิติ
อ่า
อือฮึ
นะครับแกตั้งโกไว้
นี่ตรงปะสามคนที่ผ่านมาตรงหมดเลยนี่ <laughs> อ่าอ่า
ใช่ตรงหมดเลยแล้วแกก็พุชออกมาให้ออกมาเพราะฉะนั้นแกเป็นต้นแบบการตั้งโก
อา
ค่ะ
ตอนผมเข้าเข้าไปเรียนเนี่ยก็ก็ก็โดนตั้งโกละตั้งแต่ปีสามแล้วผมรู้ตัวแล้วว่าจบมาเนี่ยเราต้องไปเรียนต่อ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะหางานจะอะไรไม่มีประโยชน์ละก็ต้อง
อืม
อืม
ไปเรียนต่อเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีสามเนี่ยผมต้องสอบ
อืม
จี แมท โทเฟิล อะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
set goal ตัวเองไว้ก็เลยเลือกที่จะไปเป็น
อืม
path ของการไปเรียนต่อทันที
อืมอืม
อืม
แต่การเรียนต่อมันก็มีสอง สองซีกโลก
ค่ะ
คือมีอเมริกากับมีอังกฤษ
ทำมีอังกฤษ อืม
อืม
นะครับซึ่งคุณพ่อเองก็บอกว่าอยากให้ไปอเมริกา
อืม
นะครับเราก็โอเคเราก็ต้อง set goal ไปอเมริกา
อืม
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นเราก็ไปเรียนนะครับการไปเรียนเนี่ยมันก็ก็เป็นเรื่องดีได้อยู่ไกลบ้าน
อืม อืม
นะครับแต่ในมุมกลับกันมันก็เป็นการเรียนรู้ชีวิตอีก
อืมอืม
แกก็สอนผมอีกนะครับแกก็ให้เงินด้วยความไม่รู้
อืม
อืม
นะครับให้เงินเราเอ่อเดือนละพัน พันแปดร้อย เหรียญนะครับต่อเดือน
อา
ซึ่งค่าบ้านเนี่ยมันซัดไป
อา
พันห้าร้อย แล้ว
อา
นะครับ เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองเนี่ยไอ้สามร้อย สามร้อย เหรียญที่เหลือเนี่ยไม่พอกิน
อืม อา
อืม
มันก็ทำให้เราเริ่มต้องหาอะไรทำนะ
อืม
อืม
ครับผมก็เริ่มที่จะหาธุรกิจหางานทำซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราก็
อืม
set goal ว่าเราจะต้องมีงานที่
อืม
อืม
อเมริกา แต่เราจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟพ่อไม่ให้เป็น
อืม อืม
นะครับเราก็ต้องหางานที่มัน
อืม
challenge กว่านั้น ผมก็เลยสมัครไปเป็น
อืม
Project Manager
อ
อืม
ที่เอ่อ Boston U นะครับใน
ืม
อืม
อืม
การที่จะ implement ระบบ ไอ ที เ
อ
อืม
ริ่มเกี่ยวกับ ไอ ที แล้ว
ืมอา
นะครับ ก็คือเขามีระบบ เอส เอ พี ซึ่งเราเองก็ไม่รู้
อา
อืม
นะครับ แต่วันนี้จุดขายเราเราก็เดินไปบอกว่าคนที่เป็น Project Manager เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เพราะว่า Project Manager มีหน้าที่
อืม
integrate เอา
อืม
อืม
ทุกอย่างเข้ามาซึ่งสิ่งที่เราทำได้คือเราพูดเก่งนะครับ
อืม อา
อืม
เราก็ integrate ทุกคนเข้าหากัน แล้วเราก็เป็น
อา
Project Manager คนไทยที่เด็กที่สุด
อา
ซึ่งณจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าหางานยากนะครับ แต่เราเป็นคนที่ได้งานแล้วก็ได้เริ่มทำ
อืม อืม
อืม
เงินจากตรงนั้น
ดูเหมือนกับว่าตลอดระยะเวลาที่เดินมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยแบบตามที่คุณพ่อตั้งเป้าไว้มาตลอดเลยเคยอึดอัดบ้างไหมคะแบบเคยและเคยแบบเคยไม่ทำตามใจที่คุณพ่อตั้งใจไว้บ้างไหมอะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าทุกคนต้องเคย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ผมก็เคยแต่ว่าไม่เยอะคือมีครั้งหนึ่งที่ผมเลือกทางเดินของตัวเองแล้วก็
อืม
เอ่อเป็นช่วงตอนหัวเลี้ยวหัวต่อคือธุรกิจที่บ้านเนี่ยเกี่ยวกับ
อืม
ไอ ที เพราะฉะนั้นคุณพ่อวางเป้าหมายว่าให้เราเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
เออ
นะครับแกก็เลยบอกว่างั้นคุณไปสอบเข้า
อืม
ที่บางมดเป็นสอบตรงนะครับผมก็ไปสอบเข้าได้ติดนะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่จุฬากันเยอะเรา
อืม อา อา
อืม
อา
ไปแล้วเราจะเหงานะครับเราก็เลยตอนเอนทรานซ์เนี่ยเราก็เลือกที่จะเอ็นเข้าวิศวะจุฬา
อา อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้พอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไม่ให้เราไปเรียนนะครับผมก็เลยใช้วิธีเขียนจดหมายไปหาเขาผมก็เขียนบอกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม เออ
ผมเดินตามแนวทางของเขาเช่น
อ่า
ผมต้องจากชีวิตสองไปเตรียมเนี่ยเขาก็อยากให้ผมไปผมก็ไปจังหวะนั้นเราก็รู้สึก
อา อา
hard feeling มากเพราะว่า
เออ
อืม
เออเพื่อนเนาะเออ
ทิ้งเพื่อน นะครับ เราก็เขียนจดหมายไปเราก็บอกว่าขอได้ไหมวันนี้เราจะกำลังจะเป็นผู้ใหญ่แล้วขอเราเลือกทางเดินของเราเอง
อืม เฮ้ยซึ้ง
อืม
นะครับ
อะ
นะ
คุณพ่ออ่านนะนี่น้ำตา
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
รินแน่นอนอะ
ขอขอครั้งเดียวขอครั้งเดียวไงปฏิบัติตามมาตลอดละ
เออเออ
ครับก็แกก็เลย approve แกก็
อ๋
อา
agree แกก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ
เออ
ก็ดีนะถือว่าแฟร์ๆคือคือขนาดลูกชายกล้าเขียนจดหมายอะแสดงว่าต้องต้องถึงระดับหนึ่งแล้ว
ถูก เออ เออเห็นไหมว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโหเป็นลูกเจ้าสัวนะมีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต้องเป็น
นะครับ อ่าสบาย
spoiled kids แน่ๆเลยอยากได้อะไรต้องได้แต่ที่คุณเกดเล่ามามันไม่ใช่เลย
อ่า ใช่
ใช้ชีวิตด้วยความ
โอ้ระมัดระวังทุกเรื่อง
ระมัดระวังมาตลอดนะคะถึงเรียนมหาลัยแล้วก็ยังจะแบบ เข้ามหาลัยเรียนวิศวะจุฬาก็ยังไม่ได้สบายนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะจากการที่เขาเรียกว่าเคี่ยวกรำของคุณพ่อคุณแม่โดยทั้งรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวแต่
อืม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างหล่อหลอมมาเป็นคุณเกตในวันนี้นะแต่ว่าคุณเกตในวันนี้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยช่วงเวลาอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญก็คือการเข้ามา
ใช่
ครับ
ลุยธุรกิจจริงๆกับคุณพ่อเนี่ยถือว่าน่าจะมีประสบการณ์อะไรดีๆมาแชร์อีกเยอะแยะเลยทีเดียวแต่อดใจแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวเหล่านั้นจาก
อืม ใช่
Young Listed Executive ของเราในวันนี้กันต่อค่ะ